สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาสูตรอยู่ใช่ไหมนะคะกำลังที่จะเปิดร้านกาแฟแต่ยังไม่รู้สูตรอะไรเลยไม่รู้เขาใส่อะไรเริ่มต้นยังไงนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่ มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะสำหรับสูตรในวันนี้มาดามเปิ้ลนะคะจะชวนเพื่อนๆทำเนสกาแฟม๊อคค่าสูตรใส่แก้วถังหรือแก้ว32ออนมาเลยมีหลายๆคนขอเมนูนี้กันเข้ามานะคะ ทำตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้กี่ทุ่มแล้วตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะกับบรรยากาศร้านใหม่นะคะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงร้านใหม่ ดูบรรยากาศผู้คน บรรยากาศผู้คนนะตอนนี้ทุ่มกว่ามันก็จะยังมีผู้คนอยู่หนาแน่นนะคะก็จะมีคน เดินทางไปไปมาๆอยู่เงี้ยแถวๆนี้จะเป็นลักษณะ100อพาร์ตเมนต์เลยคนเยอะมากนะคะ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของเราดีกว่า <laughs> มา เนสกาแฟม๊อคค่าทำอย่างไรเริ่มต้นกันเลยนะคะเนสกาแฟม๊อคค่านะคะให้เพื่อนๆเริ่มต้นที่การตักน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ตักขึ้นมาแต่ไม่ต้องสะบัดนะคะปกติมาดามเปิ้ลจะสอนให้ตักขึ้นมาแล้วสะบัดออกอย่างนี้ใช่ไหมคะรอบนี้ไม่ต้องเพราะมันเป็นแก้วถังตักขึ้นมาแบบนี้ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะปุ๊บให้เพื่อนๆตักเจ้าตัวโกโก้1ช้อนปาด1ช้อนปาดทำยังไงตักออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ปาดไปอย่างนี้ปาดไปอย่างนี้นะนี่คือ1ช้อนปาดนะคะ1ช้อนปาดตักขึ้นมาแล้วก็ปาดอย่างนี้นะคะทำไมมาดามเปิ้ลถึงไม่ใส่โกโก้ให้มัน1ช้อนไปเลย1ช้อนชงไปเลยคือถ้าใส่1ช้อนชงไปเลยสรุปแล้ว เพื่อนๆจะกินอะไรจะกินโกโก้หรือจะกินกาแฟนะคะม๊อคค่าก็คือเป็นกาแฟที่ผสมโกโก้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่ผงโกโก้เยอะนะคะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ เนสกาแฟลงไป2ช้อนชงค่ะ2ช้อนชง2ช้อนชาพูนๆนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่น้ำร้อนลงไปที่200 ml ค่ะ200 ml คนยังพลุกพล่านอยู่เลยตอนนี้ <laughs> นะข้างๆร้านจะเป็นเดี๋ยวนะขอดูก่อน200 ml หรือยังโอเค ข้างๆร้านมาดามเปิ้ลจะเป็นร้านตัดผมชายนะคะแล้วก็ตรงข้ามก็เซเว่นเยื้องๆไปอีกก็โลตัส <laughs> คนเยอะมากอ่ะ คนให้เข้ากันก่อน จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะใส่นมข้นลงไปที่1แก้วเป๊กแก้วเป๊กมาดามเปิ้ลใช้45 ml ใส่เต็มนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วเป๊กอันนี้สูตรสำหรับแก้วถังนะคะ ห้ามเอาสูตรนี้ไปใส่แก้ว22ออนไม่ได้เด็ดขาดหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะ เทนมจืดลงไปที่1แก้วเป๊กเช่นเดียวกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้ะ อุ้ย คนเยอะคนแยะดูสิเนี่ย มาดามเปิ้ลก็มายืนชงกาแฟสอนเพื่อนๆชงกาแฟโดยที่ เขาเรียกอะไรไร้ความแคร์สื่อนะคะ <laughs> คนเดินผ่านไปผ่านมามองกันไปแถวเลยเยป้านี่ทำอะไร <laughs> เยป้านี่คุยอะไรกับใครวะอะไรอย่างเงี้ยไม่แคร์ค่ะสอนชงกาแฟต่อไปนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟสำหรับแก้ว32ออนเพื่อนๆจะเทนมราดหรือไม่เทนมราดก็ได้ไม่ผิดที่มาดามเปิ้ลเลือกที่จะไม่เทนมราดเพราะอะไรเพราะว่ามาดามเปิ้ลใส่นมสดลงไปที่1แก้วเป๊กแล้วนะคะถ้าใส่เยอะกว่านี้เกินไปเนี่ยบางคนลูกค้าไม่ชอบเขาจะมองว่ามันเลี่ยนนะคะใส่นมสดเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะบางคนเขามองว่ามันเลี่ยนเขามองว่าไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสูตรมาดามเปิ้ลนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะสูตรมาดามเปิ้ลเนี่ยจะไม่ใช้ครีมเทียมนะคะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้สามารถใช้ได้นะคะเติมลงไปที่2ช้อนชาได้เลยแต่มาดามเปิ้ลสูตรของมาดามเปิ้ลจริงๆคือไม่ได้ใช้นะคะชอบทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขานะจ๊ะทำอะไรเหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่ใช่ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลสิจ๊ะ <laughs> เอามาพูดมากจังเลยยมาดามเปิ้ลเนี่ยอุ้ยคนเขามองกันเต็มถนนหมดละ <laughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับสูตร เนสกาแฟม๊อคค่าสูตรใส่แก้ว32ออนเรียบร้อยกันไปแล้วนะจ๊ะจัดทำให้แล้วใครอยากรู้สูตรไหนเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลเข้ามาตอบให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลเนี่ย เวลาอยากรู้อะไรก็เข้ามาสอบถามได้เลยเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะเข้ามาตอบให้นะคะแล้วก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ